สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกครั้งหนึ่งนะครับใน JACKLEKK Channel นะฮะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมไฮไลท์เกมการแข่งขันระหว่าง Liverpool ครับ ที่พบกับคริสตัลพาเลซเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป็นเกมที่ Liverpool เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ว่าถ้าดูไปที่รายละเอียดในรูปเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นชัยชนะ สามศูนย์ ที่ค่อนข้างยากเย็นพอสมควรสำหรับพลพรรคหงส์แดง Liverpool นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับกับไฮไลท์ความสนุกสนาน ความเข้มข้นในเกมนี้นะครับ เท่ากับ Liverpool เนี่ยก็ยังเก็บชัยชนะในแอนฟิลด์ได้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าชัยชนะ สามศูนย์ เหนือคริสตัลพาเลซรายละเอียดในเกมเป็นยังไงกันบ้าง แล้วไฮไลท์เกมการแข่งขันจะสนุกมากน้อยขนาดไหนไปดูกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูยังไงฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Plus แกมโบ สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Plus เร้าใจเต็มสปีด สุดขีดสไตล์ Plus สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ เพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์ แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช